มาทำไมคะพ่อคุณ
แตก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 หนึ่ง
ได้พี่ไอได้นะ
ยิงไหม
ได้นะอุ้ยตัวกำลังใสๆเลยกำลังจิ้มนิ่มเลยกำลังนิ่มๆเลยเหมือนปูเลยเหมือนปูนิ่มเลยเฮ้ยยย
ตอนนี้จุดเอกำลังโดนยึดนะครับผมนะ
เอ้ยยืดโดนแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
มาครับด่านใหม่ด่าน Battlefield แหละนะใครคุ้นใครเล่น Battlefield 2ก็น่าจะรู้ดีไอ้ด่าน Power Pan เนี่ยแหละแม่งเอกลักษณ์ด่าน Battlefield เลย
เอาชนกันเองโอ้
อุ้ยรถ
มันจะชนกันทำไมเนี่ย
ถังว่ะคันใหญ่
ยิงหน่อยยิงหน่อยโอ้โหย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
แตกแตกแตกพี่ยิงแตกแล้วพี่ยิงแตกแล้ว
ไปเว้ยไปเว้ย
ไอเคลียร์แล้วพี่ไอ
ลุยลุยตามรถถังมาตามรถถังมาแตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง
เคลียร์แล้วผม
โอ้
เอารถแตกรถแตก
มีรถถังไหมไง
มีไปดีทุกคนมาดีทุกคนมาดีทุกคนมาดีเลยทุก
เชี่ย
คอนวอยดาว
คนมาจุดดี
เอ้ยผมมาดีอยู่
ทุกคนมาจุดดีเร็ว
รถถังกำลังพุ่งไป
จะยิงมาทำไมคะพ่อค
แตกแตกุแตกแตกแตกหนึ่ง
ณ ได้พี่ไอได้นะ
ยิงไหม
ได้นะได้นะ
ได้นะเล่นผมแล้วนะ
ใครมาชนกูเนี่ย
ตุ้มแตก
รถเอาถังแตก
คนมันลงก่อนโอ้ยแม่งเจ็บปะนะตายด้วย
ทำไมผมไหวเฮ้ยอย่ายิงคนตรงนี้ดิเฮ้ย
ก็หลบไปดิ
โอ้ยวิ่งไกลจังเลยเฮ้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 ย
แตก
ไอ้เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เห็น
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์พี่ขอครับพี่ขอครับพี่ช่ำเรื่องฮอ
ไหม ไอ้ทำได้ไอ้เล่นเป็นหมอเป็นคนซ่อมรถถังนะ
เดี๋ยวแบตหน้าพี่เล่นรถถังเอ้ยเป็นไอเนี้ย engineer
พี่ไอมาจุดดีทำไมกำลังยึด
engineer
อ้าวนั่งได้คนเดียวอีกเวรของกรรม
อยู่
ตุ้มไม่โดน
อ้าว
ตูม
เชี่ย
เฮ้ยหอขับง่ายหอแบบระบบเลี้ยวกับ Battlefield 2เลยนะ ขับง่าย
ไปจุดเอนายทำอะไรเหรอเพื่อนชาย
ไปจุด C ไปจุด C เดี๋ยวพี่จะถล่ม
เฮ้ย
C ให้
ดีใครนั่นน่ะ
ไม่โดนใครสักคนเพราะว่าแม่งหลบที่ cover กัน
เฮ้ยยย
ตอนนี้จุดเอกำลังโดนยึดนะครับผมนะ
เอ้ยยืดโดนแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
ตายซะ
มาลงมาเล่นแล้วมา
ว้าเงยตัวเอ้ย
เบทัสอยู่ไหนเบทัสอยู่จุดไหน
เจอรถถังฟิวรี่บุกเลย
ผมอยู่ป้อมปืนของใครก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วอยู่จุดไหนเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหรออันโนเลยใช่ไหมแต่หอแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเห็นนะเห็นนะ
ระเบิดตาย
สั่งไล่เหยียบแม่งเลย
ตุ้มไม่ตายนะไอ้เหี้ย assist ไปกูไอ้เหี้ย missile แม่งก็โคตรแรงถ้าเป็น Battlefield นี่ตายห่าไปนานแล้วนะตั้งแต่นัดแรกแล้ว
อ้าวแตกกำลังจะยิงเลย
ฮอใครว่าน่ะอยู่ข้างบนเมื่อกี้
จุดเอก็ตรงนี้ไง
เอ้ยโดน
โอ้ยควันขึ้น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 
ไอ้เอาที่เอเราเสีย
ไอ้เหี้ยแล้วลูก missile มันไปไหนวะน่ะ
ซีตอนนี้ผมเป็นหัวหน้า squad ละ
ไอ
ผมสั่ง C
้โน
โอ้ยสั่นกลัวทุกคนสั่นกลัว
ไม่สั่นกลัวไหมว่ารถถังเชล
ไอ้
รถถังฟิ
ตอนนี้
บ้าเอ้ย
วรี่ผมจะ
ไอ้เปรต
ตอนนี้จุด C ตอนนี้จุด C เถื่อนมาก
ได้เหลือมาแล้วไม่ไงมันไม่เหลือละ
ไม่พี่ยิงกดมันให้อยู่พี่ยิงกดมันให้อยู่
อ้าไอมีน ไอมีนมันรอดฉันขาด
ไม่มีใครออกมารับปืนกูหน่อยเหรอไปไหนกันเปล่าวะ
เฮ้ย โอ้ยรถถังยิงเลย
ทำไมยิงรถถังบ่ได้
อุ้ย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 เชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวกำลังใสๆเลยกำลังจิ้มนิ่มเลยกำลังนิ่มๆเลยเหมือนปูเลยเหมือนปูนิ่มเลย
มันอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> เปรียบก็ตัดเลยตัด
เหมือนปูเปียกตายเลย
อุ้ยรถถังแตก
เหมือนปูนิ่มเลยอ่ะกำลังออกจากกระดองเลยกำลังผัดปูเลย
ผัดปูเนี่ยนะผัดปูคือกำลังคลอด
ผัดปู
กำลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเลยนิ่มๆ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 เออ
ออกมาใหม่เลยใช่ไหม
นิ่มละมึง
ตายไป
ตาย
นิ่มไหมละมึง
คาบ้านเลยเรียกว่าตายคาบ้านเลย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อะไรไอมีนมาทำอะไรตรงนี้ครับ
นิ่มเลย
ตุ้ม
โอ้ยกำลั
ให้ทำไมยิงไอมีนไม่ได้อะ
งนิ่มๆเลย
ทำไมเรายิงอาร์ม เราก็ยิงอาร์มี่ไม่ตายนะจริงอ่ะ
พี่ไม่ค่อยได้ตายแล้วทีนี้อยู่แต่ฮอเนี่ย
ไอ้ยิงระเบิดเหรอ
เออ
ยิง missile ระเบิด
ไอ้เราโดนยึดทุกจุดเลยไหม
เอาให้ทุกจุดเลยเอาทุกจุดเลยแล้วมันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
ไอ้ใจเย็นใจเย็นผมยังไม่เกิดเลย
กบฏเหรอ
กบฏ
เฮ้ยพี่ไอ้
กบฏอย่างนั้นเลย
มาแล้วรถถังฟิวรี่ผม
มาเดี๋ยวตอนหน้าผมกระบวนต่อ
โอ้เรียบร้อยพี่ไอ้จบเกม
จบเกมโคตรไวเรานี่มันทีมเวิร์กนี่หว่า
ไอ้ดูดิผมได้ที่สอง
เฮ้ยพี่สายใครพี่สายใคร พี่จอด
มีพวก
นี่ใคร
ฮอแล้ว
กบฏอย่างนั้นเลย
ก็ไม่รู้ใครนั่งป้อมวะ
ไอ้จบเกมพี่ไอ้จบเกม
พี่จอดฮอแล้วจอดฮอชิวๆ
เราชนะแล้วไม่มีใคร ยังพี่ไอ้ยังเหลือคนนึงยังเหลือคนนึง
จบแล้วจบ
อุ้ยสู้จนตัว
ร้อย
แล้ว
ตาย
จบแล้ว
เอาเดเอาเด
เฮ้ยเรามันทีมเวิร์ก
ชนะแบบไม่ตายเลย
อามี่มันหลังอยู่กับพี่เลยมันอยู่ข้างพี่เลย
เดี๋ยวต่อไปผม ต่อไป
แม่ง
พี่ไอ้
เดี๋ยวผมจะ
ผมอยู่
ต่อไปเดี๋ยวผมกบฏต่อ